สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบียร์ก็พามานอกสถานที่อีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเบียร์อยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะคะ DD Soccerland นั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะเป็นสนามฟุตบอลที่มีขนาดใหญ่นะคะ ยี่สิบห้า ไร่เลยนะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าพื้นที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่เนี่ยคลองสามนะคะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมนั่นเองค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ สามารถเข้าได้ถึงสองทางเลยนะคะ ไม่ว่าท่านใดที่จะสะดวกมาจากทางคลองหลวงนะคะ หรือว่าจะมาจากทางรังสิตนะคะ ก็สามารถเข้ามาจากปากทางทางธัญบุรีได้เลยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นสนามฟุตบอลในร่มนะคะ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกนะคะ ก็สามารถมาทำกิจกรรมเตะฟุตบอลกันได้นะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยเด็กๆปิดเทอมกันด้วยนะคะ ก็สามารถมาทำกิจกรรมที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกในสนามฟุตบอลนี้กันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เบียร์ก็ได้เข้ามาอยู่ในสนามฟุตบอลกับน้องๆแล้วนะคะเนี่ยที่เห็นอยู่นี่นะคะ น้องๆเขาก็ได้มาทำการเรียนนะคะ ฝึกซ้อมนะคะ น้องๆหนูๆที่ชอบฟุตบอลนะคะ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมด้วย แต่ว่าต่อให้เปิดเทอมก็ยังสามารถมาได้นะคะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่ Academy ของเรานะคะ จะมีโค้ชนะคะที่ได้รับการฝึกสอนนะคะ ได้รับการอบรมมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นโค้ชที่มาจากสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะคะ บอกได้เลยว่าน้องๆเนี่ยจะได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้เทคนิคการเตะฟุตบอลแบบถูกต้องแม่นยำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆเตะฟุตบอลกันเลย โหย นี่นะคะทุกคน นอกจากที่นี่นะคะ จะเป็น Academy รับสอนฟุตบอลแล้วนะคะ เขาก็ยังรับจัดหาทีมแบบเตะฟุตบอลแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะ สมมุติว่าใครที่แบบชอบเตะบอลกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าไม่มีกลุ่มไม่มีทีมเนี่ย สามารถมาจอยกลุ่มที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะจัดหาทีมฟุตบอลให้นะคะ จะได้มีเพื่อนมีกลุ่มมาเตะบอลกันแบบ joy ๆสนุกๆเลยค่ะที่สำคัญที่นี่นะคะยังรับจัดเลี้ยงนะคะ รับจัดแข่งขันกิจกรรมภายในนะคะ หรือว่า รับแข่งฟุตบอลแบบเป็นลีกด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าครบวงจรในที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูด้านในกันค่ะ ว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง นี่เลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เบียร์ก็อยู่ที่หน้าคลับเฮาส์นะคะ ซึ่งสนามฟุตบอลที่นี่นะคะ บอกได้เลยว่าเขามีคลับเฮาส์ให้เรานั่งรอด้วยนะคะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะเป็นห้องรับรองนะคะ ที่เปิดแอร์เย็นๆให้นั่งรอแบบสบายใจเลย ฟรี ไวไฟ ด้วยนะคะทุกคน แล้วยังมีอาหารเครื่องดื่มจำหน่ายอยู่ด้านในนะคะ เผื่อผู้ปกครองท่านใดมานั่งรอบุตรหลานระหว่างรอเตะบอลนะคะ ก็สามารถเข้ามานั่งรอที่ห้องคลับเฮาส์ห้องรับรองตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เบียร์ก็อยู่ที่หน้าห้องน้ำนะคะ ซึ่งสนามฟุตบอลที่นี่นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำนะคะ ไว้รับรองความสะดวกนะคะ แบ่งแยกแบบชายหญิงแบบชัดเจนเลยนะคะ แล้วยังมีห้องอาบน้ำด้านในด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่นี่ บอกได้เลยว่าครบเครื่องครบวงจรเลยใช่ไหมคะ ใครที่สนใจจะให้บุตรหลานนะคะ มาเรียน Academy ลองเตะฟุตบอลแบบนี้นะคะ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็สามารถติดต่อได้ผ่านเพจ Facebook เลยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะหาสถานที่จัดเลี้ยงนะคะ การแข่งขันกีฬาภายในนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ